สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มทางททบห้าแห่งนี้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะท่านผู้ชมครับพูดตรงประเด็นของเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ COVID-19 นะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะใครที่มีหนี้สินต่างๆนะคะรวมไปถึงหนี้สินแบงก์บอกว่าทุกสองเท่านะคะของคนทั่วๆไปฉะนั้นวันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญนะคะท่านรองรณดลนุ่มนนท์นะคะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมาร่วมสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ ONUMA ครับครับขออนุญาตเรียกคุณกับคุณปุ๊กนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะเรียนถามท่านรองนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในวงการธนาคารเรา
ครับครับ ครับ
ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 สักแค่ไหนคะท่านรองคะ
ผมคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่อง COVID-19 เนี่ยเราก็เห็นสัญญาณของของเรื่องนี้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็
ค่ะ อืม
รู้สึกเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันตอนนี้คนก็จะพูดถึงว่าเมื่อไหร่จะถึง stage สามนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสถาบันการเงินเองเนี่ยถ้าจะพูดถึงในภาพรวมเนี่ยเราก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
ระบบสถาบันการเงินก็มีความมั่นคงนะครับในเรื่องของเงินกองทุนที่สูงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เรื่องของสำรองที่มีอยู่เพราะฉะนั้น ประเด็นที่คุณปุ๊กพูดถึงเนี่ยผมว่าสิ่งที่เราควรจะดูแลก็คือลูกหนี้ของสถาบันการเงินมากกว่านะครับเพราะว่าผลกระทบของ
ค่ะ
COVID-19 เนี่ยตอนแรกเรานึกคิดว่าแค่ในวงการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเห็นแล้วล่ะว่า
ค่ะ
COVID-19 เนี่ยทำให้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจในธุรกิจทุกๆแขนงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แม้กระทั่งถึงกับประชาชนรายย่อยนะครับไม่ใช่เฉพาะวงการท่องเที่ยวแต่วงการค้าปลีกค้าผลิตทุก
ค่ะ
อย่างก็ก็ถูกกระทบจากเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในช่วงที่ผ่านมา
ต้องออกมาช่วยกัน
ครับต้องออกมาช่วยกัน
อืมค่ะ
โดยเฉพาะลูกหนี้ของสถาบันการเงินเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หลายคนก็ก็
ค่ะ
โดนผลกระทบรายได้ที่เขาเคยได้ในการชำระหนี้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกับก่อนแล้ว
ใช่
นะครับ
ค่ะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมใครที่เป็นลูกหนี้ธนาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารรัฐธนาคารเอกชนนะคะจะเป็นลูกหนี้ด้วยหนี้ประการใดก็ตามนะคะบางคนบอกหนี้รถหนี้บ้านหนี้ธุรกิจหนี้ส่วนตัวต่างๆไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้เรามีนะคะคำตอบดีๆที่จะมาช่วยท่านในการแก้ไขนะคะทุเลาอาการนะคะผลกระทบจากปัญหาเหล่านั้นนะคะเดี๋ยวสักครู่มาฟังนะคะท่านรองรณดลกันต่อค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการพูดตรงประเด็นวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะคะแล้วก็เอาข้อมูลที่เรานำเสนอในรายการนี้ไปบอกต่อๆกันไปด้วยเพราะว่ามันจะเป็นทางช่วยเหลือคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารต่างๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบนะคะว่าทางภาครัฐนะคะรัฐบาลเองนะคะกระทรวงการคลังแบงก์ชาติเองก็มีนโยบายออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของแบงก์ชาติเนี่ยมีนโยบายอย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่เรียนคุณปุ๊กนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องของลูกหนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่า สถาบันการเงินเนี่ยก็เป็นตัวกลไกนะครับเป็นตัวกลางที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าลูกหนี้เราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเรื่องของกลไกที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็ก็จะสะดุดไปด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตรการที่เราออกมาเนี่ยก็มุ่งหวังที่จะบรรเทานะครับในเรื่องของภาระการเงิน
ค่ะ
ให้แก่ที่ ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 เรื่องของภัยแล้งนะครับต้องเรียนว่ามาตรการนี้ไม่ใช่เฉพาะ
ใช่
COVID-19 นะครับแต่เป็น
เชื่อมโยงไปภัยแล้งด้วยอ๋อ
ไปด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณที่ที่ล่าช้าในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมาตรการนี้ก็จะเป็นการครอบคลุมผลกระทบกับผู้ประกอบการ
อ๋อ
ผู้ที่เป็นประชาชนรายย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจทั้งทุกประเภทนะครับครอบคลุมเลยนะครับอันนี้
ค่ะ ครอบคลุมเลย แสดงว่าต้องเป็นมาตรการที่เด็ดมากๆแน่ๆเพราะไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่
<coughs> แล้วก็ ครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางตรงเท่านั้นนะครับอย่างเช่นอย่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเราบอกว่า
<laughs> ค่ะ
ภาคการท่องเที่ยวนะครับอันนี้โดนตรงๆจาก
ค่ะ
COVID-19
ใช่
แต่ก็จะมีคนทางอ้อมใช่ไหมครับที่
ค่ะ
จะได้รับผลกระทบก็ก็ครอบคลุมตรงนี้ด้วยถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่านะครับได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องเรียนว่าทุกทุกทุกธุรกิจภาคธุรกิจก็คงจะได้รับผลกระทบไม่มากไม่น้อยจากภาวะ
ค่ะ อือฮึ
เศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้ก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้สถาบันการเงินทุกประเภทนะครับที่ผมพูดถึงไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สถาบันการเฉพาะกิจนะครับแล้วก็พวกนันแบงค์นะครับที่อยู่ในภายใต้การควบคุมกำกับของแบงก์ชาติเนี่ยช่วยเร่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มาตรการนี้ไปถึงลูกหนี้ในเชิงรุกบรรเทาในเรื่องของภาระหนี้ของเขาในช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะทำธุรกิจได้เพื่อจะอยู่ได้ครับ
อือฮึ แล้ว ค่ะ เห็นดิ ค่ะดิฉันเห็นมีข้อมูลออกมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่ช่วยเหลือนะเป็นคำสั้นๆนะคะคุณผู้ฟังน่าสนใจแต่ต้องมาขยายความเพราะมันเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเขาบอกว่ามีพัก
ครับ
ขยายใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่ม
ครับ ครับ
สามคำนี้นะคะเขาบอกจำสามคำนี้แล้วมาถามคุณรณดลได้เลย
ครับครับ
<laughs> คืออะไรครับพักขยายแล้วก็เพิ่มเนี่ยค่ะ
เอาเอางี้ดีกว่าครับให้ให้ชัดเจนนะครับก็ก็ไปสู่ถึงประชาชนก่อนที่เป็น
อ่า ค่ะ อือฮึ
ลูกจ้างเป็นพนักงานหรือผู้ค้ารายย่อยที่เขากู้ยืมสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ๋อ คนตัวเล
ตัวเล็กน้อยครับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์
็ กๆนะคะอืมพ่อค้าแม่ค้า ค่ะ
สินเชื่อบ้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล้วนแล้วแต่จะมีภาระหนี้นะครับอาจจะไปกู้ยืมจากบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมาตรการนี้ก็จะตอบโจทย์โดยตรงเรื่องแรกนะครับที่จะทำให้ลูกหนี้เหล่านี้ได้บรรเทาในเรื่องทางการเงินก็คือ
อือฮึ โอ้ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยจะบอกว่าคุณจะต้องผ่อนชำระหนี้ถ้าเป็นบัตรเครดิตส่วนบุคคลเนี่ยอย่างน้อยถ้ามีเงิน
อ่า
ค้างหนี้เขาเนี่ย
ค่ะ
ต้องจ่ายร้อยละสิบต่อเดือน
ถูกต้องขั้นต่ำเลยนะใครที่มีบัตรเครดิตจำได้นะฮะเราต้องจ่าย
ขั้นต่ำเลยครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่เราไปรูดไว้
แต่วันนี้นะครับด้วยมาตรการนี้เราต้องการให้สถาบันการเงินบรรเทาเรื่องนี้ก็คือควรจะลดจาก
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ลงมานะครับ
เหลือเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่สถาบันการเงินตอนนี้ที่เห็นและได้รับทราบมาก็เหลือ
อ๋อ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี
โอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็มี
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนภาระหนี้ หมื่นบาท
ค่ะ
ต้องจ่ายรายเดือนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับก็ประมาณ
ค่ะ
พัน บาท
ใช่
แต่ถ้าเขาลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทอืม
ต่อเดือน อันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นส่วนช่วยนะครับที่จะบรรเทาในเรื่องของเงินที่เขาจะเหลือเพื่อประคองชีวิตในช่วงนี้เรื่องของการที่เอาเงินเนี่ยไปหมุนเวียนใช้จ่ายประจำวันเพิ่มสภาพคล่องให้เขาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทา
ค่ะค่ะ อืม นี่คือลูกหนี้บัตรเครดิต
แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองที่ที่เห็นชัดๆนะครับ
ต่อไปค่ะ ค่ะ
ลูกหนี้กลุ่มนี้
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือส่วนบุคคลเนี่ยเมื่อมีการชำระหนี้ร้อยละสิบเนี่ยก็ยังมีหนี้คงค้างอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นก้อนที่เขาไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ เรา ต้องเสียดอกเบี้ยคุณปุ๊กรู้ไหมครับเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นบัตรเครดิตนี่เยอะมาก
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าในก้อนนี้ที่มันเป็นคงค้างอยู่เดือนต่อเดือนเนี่ยช่วยกรุณาเนี่ยปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ให้เป็นสินเชื่อระยะยาว ดอกเบี้ยก็จะถูกลง
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่า มีบัตรเครดิต
ค่ะ
อยู่ หมื่นหนึ่งนะครับมียอดคงค้างอยู่
ค่ะ
หกพัน บาท
อ่า
ก็ช่วยแปลง หกพัน บาทเนี่ยเป็นหนี้ระยะยาวปี สอง ปีเป็น term loan ภาษาอังกฤษเขาเรียกครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า สิบแปด แต่เงินอีก สี่พัน บาทเนี่ยก็ยังใช้ในแง่ของบัตรเครดิตได้อยู่ก็จะเป็นวงเงิน
ค่ะ วงเงินสี่พันบาทที่เหลือ
ที่เหลือครับเพราะฉะนั้น
อ๋อดีจัง
ภาระหนี้ของเขาที่จะต้องจ่าย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลดลง
ซึ่งถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นมาตรการชั่วคราวสองปีจากนี้ไปนะครับที่
สองปีจากนี้ไป
เราอยากจะช่วยภาระในเรื่องของการลดภาระหนี้ตรงนี้ให้สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลครับ
นั่น ค่ะ นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการพูดตรงประเด็นใครที่มีหนี้บัตรเครดิตสมมตินะเนี่ยคุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ยคุณรีบไปติดต่อ
ครับ
แบงค์นั้นเลย
ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยฟังท่านรองรณดลแบงค์ชาติบอกมาว่าสามารถทำเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลระยะยาวด้วยระยะยาวได้
ครับบุคคล ครับสำหรับที่จะยังเป็นหนี้คงค้างเขาอยู่นะครับครับ
อ่านะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปผ่อนจ่ายเขา
ครับด้วยดอกเบี้ยที่ลดลงจาก
ค่ะ
เดิมที่ถ้าเป็นบัตรเครดิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับถ้าเป็นระยะยาวก็จะถูกลงครับ
นี่ ค่ะ บัตรเครดิตทุกค่ายยอมรับตรงนี้
ครับก็มีหลายธนาคารเนี่ยเริ่มที่จะนำผลิตภัณฑ์นี้มานำเสนอกับลูก
ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเงินจ่ายเหมือนกันนะคะ
ครับ
<laughs> ต้องหาวิธีผ่อนปรนด้วยกัน
แต่แต่แต่นอกเหนือจากไอ้ที่ผมพูดถึงเรื่องของบัตรเครดิตที่มีการผ่อนได้ต่ำกว่า
อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เปลี่ยนแปลงเป็นระยะยาวได้อีกอันที่สำคัญคืออย่างที่คุณฟุกพูดถึงก็คือว่าไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้
ดีค่ะ
กับกับสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นขยายเวลาผ่อนชำระเรื่องของการลดดอกเบี้ย แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆแต่ก่อนเนี่ยสมมติเช่าซื้อรถยนต์ใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
เราอาจจะมีเวลาหกสิบเดือนแต่ตอนนี้เราดูแล้ว
อ่าใช่
ภาระไม่ไหว
ไม่ไหว ขอสักแปดสิบเดือนได้ไหมคะ
ครับตอนนี้ก็มีสถาบันการเงินก็มีการเจรจากับลูกหนี้ก็ขยายเวลาเรื่องของระยะเวลาหนี้ให้นะครับมีการอีกอันนึงก็คือพักเงินต้น
อ๋อ อือฮึ
คือแทนที่จะต้องชำระเงินต้นทุกเดือนทุกเดือนก็ ผ่อนการชำระเงินต้นว่าในช่วงสองปีเนี้ยยังไม่ต้องจ่ายเงินต้นก็ได้จ่ายแต่ดอกอย่างเดียว
ส่งแต่ดอก อ๋อค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นการ ทั้งยืดนะครับแล้วก็ทั้งผ่อน
อย่างสมมุติถ้าปกติดิฉันส่งรถเดือนละ
ครับ
เจ็ดพัน
ครับ
อ่ะเป็นต้นสักประมาณ สี่พันเป็นดอก
ครับ
สามพัน ดูท่าทางสถานการณ์โควิดมาอย่างนี้ไม่ไหวไม่ไหวเงินไม่พอใช้ก็คุยกับเขาเลยว่า
ครับ ครับ
สี่พัน เงินต้น
อืม
ขอยังไม่ส่งนะพี่
ครับ
หนูขอส่งเฉพาะดอก สามพัน สามพัน ไปก่อน
แต่อาจจะไม่ถึง สามพัน แล้วนะครับเพราะว่าเรายืดเวลาของ
อ่าใช่แล้วยื่นจากหกสิบ
อายุหนี้
เดือนเป็นแปดสิบเดือน
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ใช่ สามพัน แล้วอีกเพิ่มเติมนะครับนอกจากยืดเวลาแล้วเนี่ยดอกเบี้ยที่จะ
ค่ะ
คิดเนี่ยก็อาจจะไม่แค่
ค่ะ
สามพัน เพราะอัตราดอกเบี้ยที่จะคิดเนี่ยอาจจะลดลงมาได้อีก
อ่าดีจะได้ผ่อนหนักเป็นเบารีบไปคุยเลยนะฮะนี่ใช้เฉพาะกรณีของการผ่อนรถไหมคะถ้าผ่อนบ้านนี่คุยได้ไหมคะ
เบาครับ ครับ ด้วยครับอันนี้ก็อยู่รวมด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้ที่ผมพูดถึงยกตัวอย่างนะครับเพราะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมันมีทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็สินเชื่ออเนกประสงค์ซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจนะครับในช่วงนี้ถ้าถ้าเรามีผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยรายได้ที่เราเคยได้
อ๋อ ค่ะ อืมทั้งบ้านทั้งรถ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ก็ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
ใช่
ความสามารถในการชำระหนี้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ก็เข้าไปคุยกับเจ้าหนี้สถาบันการเงินแต่ละแห่งก็พร้อมนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ที่จะเจรจาไม่ว่าจะเป็นการพักเงินต้นยืดหนี้หรือลดดอกเบี้ย
ค่ะ เอ๊ะโดยหลักการแล้วนะนะคะปกติถ้าหากเราเข้าไปคุยกับธนาคารนี่เขาใช้เวลาพิจารณานานไหมคะคุณรณดล
นะครับ แต่ก่อนต้องยอมรับนะครับว่านานนะแต่ตอนนี้เราเราส่ง
แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้
นะไม่ไม่รอมันกันไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าลูกหนี้ก็ก็มีทุกข์นะครับที่จะต้องอย่างที่ว่าเรามีเรื่องอื่นที่ต้องกังวลนะครับ
เนาะ ใช่
ว่าตอนนี้เราจะได้รายได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราต้อง
บางทีเงินเดือนเหลือครึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วเราต้องมากังวลกับหนี้ที่เราต้องชำระต่อเดือนเนี่ยผมว่า
ธนาคารก็จะเร่งให้เรา
ครับตอนนี้ก็แบงก์ชาติก็ประสานงานกับธนาคารทุกแห่งนะครับที่จะ
อืม ค่ะ
เร่งขบวนการที่จะให้ขบวนการปรับโครงสร้างเนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็เชิงรุกมากขึ้นครับ
อือฮึ ต้องบอกขอเมตตาร่วมด้วยช่วยกันนะคะสงสารลูกหนี้ด้วย
ครับ ครับ
<laughs> นี่คือมาตรการที่สองนะคะ
ครับครับเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำมาแล้วก็คือเรื่องของคลินิกแก้หนี้คุณฟุกขอได้ยินใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่เป็นหนี้เสียแล้วหนี้เสียคือค้างชำระสามเดือน
ค่ะ
ในบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ ค่ะ
คลินิกแก้หนี้เนี่ยด้วยบริษัทสินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยเป็นตัวกลางก็คือจะเป็นคนช่วยไกล่เกลี่ยเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
อาจจะมีบัตรเครดิตอยู่หลายเจ้าใช่ไหมครับ
แล้วก็เต็มทุกเจ้า
แล้วคุณปุ๊กจะไปเจรจาทุกแบงค์เนี่ยโอ้โหก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะอ่ย่างที่ผมพูดถึงเจรจาว่าจะยืดหนี้ลดดอกอะไรกันก็ก็คงจะไม่ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นก็มีนี่แหละครับคลินิกแก้หนี้นะครับที่บริษัทสินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยเขาจะเป็นตัวกลางคอยดูแลท่านให้ในภาพรวม
ใช ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับจะทำให้ ยอดหนี้ท่านเนี่ยอาจจะลดลงด้วยเพราะว่า จะมีเวลาที่จะคืนหนี้เนี่ยสิบปีดอกเบี้ยเหลือแค่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นั่นหมายความว่าสมมุตินะฮะถ้าเกิดว่าใน
ครับ
A เนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตนะฮะสักหกธนาคารเต็มวงเงินหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญไม่สามารถจ่ายได้แล้วตอนนี้กำลังมีปัญหาถึงขั้นจะฟ้องร้องอะไรกันซะด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับครับ
เขาแค่ไปติดต่อบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือแซมใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับแซมครับ
ไปติดต่อที่นี่ที่เดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวทางบริษัทแซมจะคุยกับทุก
เจ้าหนี้
ธนาคารบัตรเครดิตให้เอง
ครับ ทั้งหกใบนั้นแข่งนั้น
เราไม่ต้องไปเดินสายคุยกับหก
ไม่ต้องเลยครับ
ธนาคารนี้
แล้วแล้วก็การชำระหนี้ก็จะผ่านแซมเขาก็จะไกล่เกลี่ยหนี้ให้ท่านอันนี้อันนี้สำหรับคนที่เป็นหนี้เสียแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม นี่เสียแล้วอันนี้มีค่าใช้จ่ายด้วยไหมคะ
ไม่มีครับอันนี้
ไม่มีนะ
ครับครับก็ก็รีบไปได้เลยครับ
อ๋อดีแซมแซมนี่คืออยู่ในความดูแลของแบงก์ชาติของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย
อันนี้อันนี้ก็เป็นอัน ครับครับแต่แต่ไอ้เรื่องของโครงโครงการคลินิกแก้หนี้นี่ก็เป็นเรื่องของทางแซมเขาจะเป็นตัวกลางที่ประสานงาน
อ๋อ ค่ะ บริหารจัดการไป
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่ที่หนี้เสียไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกอีกสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่านอกจากเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้เรื่องของการที่จะลดเรื่องของการชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเป็นเหมือนกับเป็นทุกข์ของของคนก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆครับ
ค่ะ โอ้เยอะค่ะ เยอะมากนะคะท่านผู้ชม
ครับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ได้หารือกับธนาคารพาณิชย์และธนาคารทางสถาบันเงินเฉพาะกิจก็คือการที่จะต้องลดภาระเรื่องของค่าธรรมเนียมให้มากที่สุด
อืม
เอาเท่าที่จำเป็นเท่าที่คิดว่าเป็นธรรมกับผู้บริโภคนะครับอันแรกที่ผมคิดว่า
ค่ะ อ๋อ
เป็นเรื่องคือการที่เราต้องลดในเรื่องของเบี้ยปรับชำระ
ใช่
ใช่ครับคุณปุ๊กทราบไหมครับว่าถ้าคุณปุ๊กเนี่ย ค้างชำระเนี่ย สักงวดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาคิดค่าปรับเนี่ยเขาคิดบนฐานอะไร
บนฐานของเงินต้นที่กู้ไหมคะ
ครับก็คือเหมารวมหมดเลยสมมติว่าคุณปุ๊กกู้มาแสนหนึ่ง
ค่ะ
ค้างชำระแค่งวดเดียวคือสมมติเดือนละหมื่น
อ่าฮะ
เขาคิดบนฐานแสนหนึ่ง
ความจริงเขาคิดจะน่าจะคิดแค่เดือนนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับนี่ก็คือสิ่งที่แบงก์
เพราะว่าเดือนหน้าเราไม่ได้บอกว่าเราจะผิดนัดนี่นาทำไมรีบคิดเราจัง
อาถูก ครับนั่นแหละครับนั่นก็คือสิ่งที่เราได้เจรจากับสถาบันการเงินแล้วต่อไปนี้เนี่ยคุณปุ๊กจะโดนชาร์จค่าปรับเนี่ยได้แค่บนฐาน หนึ่งหมื่น บาท
ก็
ไม่ใช่บนฐานแสนหนึ่ง
ก็คือเฉพาะของเดือนนั้น
ใช่เพราะว่าค้างชำระแค่เดือนนั้นใช่ไหมครับไม่ควรที่จะเอา
ใช่
หนึ่งแสน บาทมาเป็นตัว คำนวณในการปรับ คุณปุ๊กเพราะฉะนั้น
ควรจะเป็นเช่นนั้นมานานแล้ว
ครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังดีก็ยังทัน
อันนี้ก็จะช่วยช่วยได้เยอะ
อา
นะค่รับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของ การที่เราจะไป กู้ยืมเนี่ยเราก็จะต้องมีอีกอันนึงซึ่งเป็นค่าปรับไถ่ถอนก่อนครบกำหนด
นี่ค่าปรับไถ่ถอนก่อนครบกำหนดเวลาที่เราจะไปกู้เงินเพิ่มเพราะหลายคนบอกนะฮะพักชำระหนี้อย่างเดียวไม่พอลดดอกไม่พอเขาต้องการเงินทุนต่างๆมาหมุนเวียนด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะให้ท่านรองรณดลได้บอกกันนะคะว่าถ้าเกิดเรามีความจำเป็นต้องไปกู้เพิ่ม
ครับ ครับ
นะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดการคล่องตัวนะฮะของธุรกิจที่คุณทำอยู่นะฮะมีการช่วยเหลือกันอย่างไรสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะจากกรณี COVID-19 เนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าในกรณีมาตรการสำหรับ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆนะคะจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไร
ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะถ้าหากว่าใครคิดเพิ่มขึ้นอีกว่าหากแม้เราไม่สามารถออกนอกบ้านได้สมมุตินะคะมีการขอความร่วมมือให้เราอยู่ในบ้านเนี่ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาใช้จะไปกด
ครับครับ
เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้นะคะ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะได้คำตอบแต่ต้องเริ่มจากมาตรการที่ค้างไว้เมื่อกี้นี้สักนิดหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับลูกหนี้รายย่อยนะครับก็คือว่าเวลาที่เรามีข้อเสนอจากอีกแบงก์หนึ่งแต่ว่าเราเป็นเป็นลูกหนี้ของแบงก์กอไก่เราเห็นข้อเสนอของแบงก์ขอไข่ที่ดอกเบี้ยถูกกว่าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อยากไปมาก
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 แต่ติดอยู่เงื่อนไขที่ว่าแบงก์กอไก่เนี่ยเขาจะมีค่าปรับ เวลาเราจะไถ่ถอนก่อนครบกำหนด
ดูแล้วไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเพราะว่าเขาคิดบนฐานของยอดหนี้
อ่า
ทั้งหมดไม่ใช่ยอดหนี้คงเหลือ
ซึ่งบางทีเราก็ผ่อนไปตั้งเยอะแล้วนะ
ใช่สมมุติว่ายอดหนี้แสนหนึ่งเราผ่อนแล้วเหลือแค่หมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ก็คิดบนฐานแสนหนึ่ง
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่กล้าไปนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนก็คือคุณต้องคิดให้เป็นธรรมก็คือคิดบนฐานแค่หมื่นเดียวคือยอดหนี้ที่คงค้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทางออกให้เจ้าให้ลูกหนี้นะครับที่จะได้ปรับมาอยู่ที่แบงก์ขอไข่
ค่ะ โอ้ ใช่ อืม ดีจังเลย
อันนี้ก็เป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยลูกหนี้รายย่อยไม่เป็นเป็นเรื่องของบัตรเครดิตนะครับเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลที่ครอบคลุมทั้งเรื่องรถยนต์เรื่องบ้านและก็อเนกประสงค์ซึ่งผมคิดว่า
อืม อืม
ในช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องช่วยลูกหนี้โดยเฉพาะรายย่อย
ดีดี
ที่ในเรื่องของรากฐานของเขาที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในแต่ละวันครับ
ค่ะ ประชาชนจะได้หายใจคล่องขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะแล้วในส่วนของ
ครับ
เอส เอ็ม อี ล่ะคะผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเขาบอกตอนนี้นี่ก็แย่เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเราเล็งเห็นนะครับว่า เอสเอ็ม
ค่ะ
อี เนี่ยเป็นลูกหนี้ที่เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่อในระบบเยอะมาก
ใช่เยอะมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นกลไกสำคัญทางเศรษฐกิจของเราเลย
ค่ะ
นะครับและที่ผ่านมาสายป่านก็ไม่ได้ยาว
ถูกค่ะ
เท่ากับผู้ประกอบการรายใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำตอนนี้คือว่า กรณีที่เป็นลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยที่ต้องการสินเชื่อหมุนเวียนไปสภาพคล่องเนี่ยเราก็บอกว่าอืมสถาบันการเงินควรจะปล่อย สินเชื่อสภาพคล่องให้เขาถึงแม้เขาอาจจะเป็นลูกหนี้ที่จะพูดถึงตอนนี้อาจจะดูสภาพคล่องขาดนะครับแต่ในแง่ของ
ค่ะ ขาดส่งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ขาดส่งบ้าง ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจเขานะครับเพราะเขายังมีศักยภาพอยู่
อืม ใช
ตอน่นี้อาจจะสะดุดไปบ้างจากสภาพคล่องจากการ สภาพเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นก็พิจารณาตามความเหมาะสมที่จะต้องให้เงินทุนหมุนเวียนกับเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าไม่มี
ค่ะ
เงินใหม่เข้ามากับ เขาเนี่ยเขาก็ทำกิจการไม่ได้ใช่
เขาก็เดินต่อไม่ได้เดี๋ยวจะล้มหายตายจากไปซะมากกว่านะคะ
ครับครับอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็กลับไปย้อนไปที่คุณพุกพูดถึงก็คือเรื่องปรับโครงสร้างหนี้เช่นเดียวกับรายย่อยครับเขาก็มีสิทธิ์ตอนนี้ที่จะเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ พักเงินต้นได้ไหมคะ
พักเงินต้นได้
ขยายเวลาผ่อนหน่อยได้ไหมคะที่กู้ไป
ครับชำระเงินต้นลดดอกยืดเวลานะครับ
อืม ได้เหมือนส่วนบุคคลเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเจรจารายรายตัว
้ ค่ะ
ก็ก็ พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าผลกระทบทั้งทางตรงทางอ้อมที่เกิดจากเศรษฐกิจเนี่ยกระทบกับท่านยังไง ซึ่งสถาบันการเงินแต่ละแห่งก็พร้อมเพราะว่าเขาผมเข้าใจว่าเขารู้จัก ลูกหนี้แต่ละแห่งดีนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาก็ก็คงจะง่ายขึ้น
ซึ่ง ค่ะกรณีนี้ไม่ต้องรอให้ครบเดือนให้ต้องส่งเงินแล้วเราส่งไม่ไหวเข้าไปคุยนะ
ครับ ครับ
พอรู้มาตรการจากทางท่านรองผู้ว่ารณดลดิฉันว่าเดินเข้าไปหาเลยดีกว่านะคะมีอะไรก็คุยกันตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอสิ้นเดือนไม่ต้องรอเดือนหน้าไม่มีส่ง
ครับ ไม่ต้อง แล้วก็ไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เสียใช่ไหมครับอันนี้ก็ไปติดไอ้ข้อมูลเครดิต
นะ ใช่เดี๋ยวเราจะเครียดเฉยๆอ่า
ซึ่งก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้อีกมาตรการหนึ่งที่สำคัญคือ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเราคุยกันก่อนที่จะเป็นอะไรไปแต่ก่อนเนี่ยมันจะมี
อ่า
ข้อมูลเนี่ยไว้ใน ข้อมูลเครดิต
ค่ะใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าปรับเปลี่ยน โครงสร้างหนี้กันแล้วเนี่ยข้อมูลนี้ก็จะไม่มีในรายละเอียด
ค่ะ ประวัติเราจะได้ไม่เสียด้วยนะ
ประวัติก็จะไม่มีว่าเราเราเคยไปปรับโครงสร้างหนี้ก็เหมือนเสมือนหนึ่งว่าในช่วงนี้ก็เป็นลูกหนี้ปกติ
ใช่ ค่ะ โอ้ดี
ของสถาบันการเงินก็เร่งไปไปคุยเจรจากับกับเจ้าหนี้ได้ในช่วงนี้
ค่ะในรายใหญ่ก็จะมีลักษณะเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เช่นใช่ครับครับ
ดีแล้วค่ะก็ได้ทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลนะคะ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่รายใหญ่นะคะเราฟังมาตรการของการช่วยเหลือลูกหนี้ของทางแบงก์ชาตินะฮะก็สบายใจขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ยังอดวิตกไม่ได้เพราะว่าหลังคนหลายๆคนก็คิดว่าหากแม้ว่าสถานการณ์โควิดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
มันยืดเยื้อต่อเนื่องไปหรือแม้แต่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น ถึงขั้นขอความร่วมมือกันไม่ให้ออกจากบ้านทำนองนี้นะฮะ
ครับครับครับ
แล้วเราจะจับจ่ายใช้สอยยังไง
ครับ
หลายคนบอกไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมาเงินสดเก็บไว้ในเซฟเซฟยังไม่มีเลยนะฮะ
ครับครับ
จะใช้เงินสดกันไปกด เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้
ครับ
จะทำยังไงท่านรองฮะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราก็หวังว่าคงไม่ถึงถึงสถานการณ์นั้นแต่แต่เราก็ประมาทไม่ได้
ค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นเราไม่อยากให้ถึงขนาดนั้น ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมา สองสาม อาทิตย์เนี่ยเราก็คุยถึงสถานการณ์ที่ที่ที่อาจจะเกิดขึ้นเตรียมรับมือไว้เพราะฉะนั้น
เตรียมรับมือไว้แล้วใช่ไหมคะอ่า
เราก็คุยกับสถาบันการเงินอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับณเวลานี้ก็ยังคุยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้ประชาชนผู้ใช้บริการทางการเงินเนี่ยได้ บริการทางการเงินที่เป็นพื้นฐานอย่างที่ว่านะครับอย่างน้อยเบิกถอนโอนต้องได้นะครับหรือหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องที่เป็นการค้าขาย
ใช่ เบิกถอนโอน ค่ะ ใช่ ค่ะ
สินเชื่อใหม่ก็
อืม
ควรจะได้
ค่ะ
สมมุติว่าใน location นี้เนี่ยไม่ได้โดนผลกระทบจาก COVID-19
อ่าต่างจังหวัดนะฮะบางจังหวัดเขาก็เงียบๆอยู่
ต่างจังหวัดแต่ การพิจารณาสินเชื่ออยู่ที่สมมติอยู่ที่กรุงเทพก็ต้องมีวิธีการนะครับที่จะต้องทำให้เม็ดเงินใหม่เนี่ยเข้าถึงประชาชนเข้าถึงสินเชื่อใหม่เพราะไม่งั้นเนี่ยกลไกของสินเชื่อของ
ค่ะ ก็จะชะงักงันไปอีกนะฮะอืม
ชะงักไปหมดใช่ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็การดูแล
ค่ะ
สุขภาพดูสุขภาพของ ลูกค้า พนักงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
นะครับอันนี้ก็ดูแลกันอยู่ว่าเราช่วงที่ผ่านมาสถาบันการเงินก็มีการเขาเรียกว่าแยกคนที่เป็น key person นะครับคนที่สำคัญไปทำงาน
ค่ะ
แตกที่สาขาต่างกันเพื่อที่จะ
ค่ะ
ลดความเสี่ยงนะครับไม่ให้ไม่ให้สองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าเกิด
อืม เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาแล้วจะช้ากันทั้งหมดนะ
ทำให้บริการเนี่ยก็ชะงักไปเพราะฉะนั้นเรื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมีศูนย์ที่แยกกัน
<laughs> เห็นด้วย ค่ะ
สอง สาม ศูนย์
อ๋อ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อย่างที่ท่านว่านะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราต้องปิด
อืม ค่ะ
ระบบเนี่ยซึ่งเรา เรื่องนี้เรายอมไม่ได้นะครับ
ป้องกันไว้แล้วนะฮะเราเตรียมการไว้แล้วอืม
ต้องต้องมีเพราะทุกแบงค์เนี่ยตอนนี้ก็คือต้องมีแผนฉุกเฉิน
อืม
นะครับสำรองไว้ว่าถ้าเหตุเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยยกระดับขึ้นมาเนี่ยจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ย ไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้บริการทางการเงินกับกับประชาชนได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นฝากถอนเงินตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ต้องมีเงินสดไว้เพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มี
ใช่
mobile banking ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปถอนบัตร
ต้องมีเงินให้เขาไม่ไม่บอกไม่พอจ่ายอย่างนี้ไม่ได้
ต้องมีเงินครับ ครับ
ต้องมีพร้อมเสมอนะคะ
ครับเพราะฉะนั้น การที่จะทำแผนต่างๆเราก็ดูแลกันอยู่ครับ
ค่ะ โอ้นี่ท่านผู้ชมคะในส่วนของทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขามีสายด่วนด้วยนะคะเป็นไม่ใช่สายด่วนต้องบอกว่าเป็นเบอร์ที่คุณสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากหลักๆนะคะที่ท่านรองรณรงค์ได้เล่าให้ฟังนะแต่ว่าในช่วงท้ายสุดนี้นะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวนะในในในข้อมูลที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาติเองเนี่ย
ค่ะ อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู จุด บี โอ ที จุด โอ อาร์ จุด ที เอช เนี่ย
ก็มี
ก็จะมีข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงมาตรการของสถาบันการเงินทุกแห่งนะครับว่า
อ๋อทุกแบงก์ทุกธนาคารเลยนะคะคุณผู้ชม
มีมาตรการครับสามารถจะเข้าไปในเว็บไซต์นั้นแล้วก็จะดูได้เลยว่าแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยมีมาตรการอะไรมีนโยบายในการช่วยเหลือทั้งลูกหนี้รายย่อยลูกหนี้ที่เป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อีอย่างไรบ้างก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในเว็บไซต์นั้นครับ
ค่ะ ดีดีพร้อมบริการประชาชนนะนะ
ครับ
ท้ายสุดนี้นะฮะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะไปอีกสักแค่ไหนนะฮะ
ครับ
อยากให้ท่านรองรณรงค์ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะฮะในเรื่องของการบริหารเงินบริหารหนี้สินที่มีนะฮะเพื่อความมั่นคงในระยะนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับก็ก็เรื่อง การดูแลเรื่องวินัยทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่แบงก์ชาติเนี่ยก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับเราต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีเงินพอนะครับที่จะใช้ดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการต้องดูแล
ค่ะ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นการกู้ยืมเนี่ยก็ต้องคิดก่อนนะครับว่าเอาไปใช้อะไรนะครับเราก็ส่งเสริมนะครับที่จะเอาเงินกู้ยืมเนี่ยไปใช้เพื่อที่จะเอาไป เสริมรายได้นะครับก่อให้เกิดรายได้มากขึ้นแต่ก็ไม่อยากจะเห็นนะครับว่าการกู้ยืมเนี่ยเอาไปใช้ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของ
ค่ะ
เสริมรายได้ให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวินัยทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ฝากไว้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับที่จะต้องดูแลนะครับให้อย่างน้อยก็ก็สามารถที่จะให้มีเงินเหลือพอใช้ในช่วงที่ที่เป็นจะเรียกว่าเปราะบางทางเศรษฐกิจอยู่
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ก็ต้อง
ค่ะ
ช่วยกันดูแลในเรื่องของภาวะนี้ให้ให้ดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะก็จะได้ทราบแล้วนะฮะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงทุกธนาคารก็พยายามที่จะหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะพระท่านบอกนะฮะอัตหิอัตโนนาโถนะฮะท่านผู้ชมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนนะคะแล้วก็คนอื่นเขาก็จะได้มาช่วยเราได้ด้วยนะคะเอาละค่ะเราจะมีประเด็นดีๆนะคะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะทุกวันเสาร์อาทิตย์มาติดตามกันได้วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองรณดลอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะท่านรองรณดลนุ่มนนท์นะคะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะทีมงานของททบห้านะคะแขกรับเชิญและก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ